สวัสดีครับท่านผู้ฟัง หลวงปู่จักรปิยธรรมโม อดีตพระเกจิชื่อดังแห่งวัดถ้ำเขาลังไก่ ตำบลวัดสิงห์ อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท ที่คนชาวเมืองชัยนาทให้ความเลื่อมใสศรัทธา และรู้จักชื่อเสียงกันเป็นอย่างดี ท่านมักจะออกเดินธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ ชอบปลีกวิเวกไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อปฏิบัติธรรมภายในถ้ำ ท่านเกิดในตระกูลหนังใหญ่ของวัดสว่างอารมณ์ คุณตาก็คือกำนันพร้อมในสมัยรัชกาลที่ 6 เมื่อท่านอายุได้5 ขวบได้ครอบครูเศียรพ่อแก่ฤาษีเพชรฉลูกัน ซึ่งถือว่าเป็นครูใหญ่ของคณะหนังใหญ่ เมื่อเริ่มเป็นหนุ่มมีนิสัยไม่กลัวใคร เพราะถือว่าเรียนวิชาดีจากคุณตา ได้ศึกษาวิทยาคมปลุกเสก เข้าเสกแป้ง พุทธคุณด้านเมตตามหานิยม จนลือกันว่าเป็นหนุ่มเนื้อหอมประจำหมู่บ้านในขณะนั้น จากนั้นได้อาสารับราชการเป็นทหารรับใช้ชาติ ออกรบสงครามที่ลาว สงครามเวียดนามถึง4 ครั้ง โดยเล่าว่ามีครั้งหนึ่งคุมพลทหาร8 นายเข้าโจมตีข้าศึก ปรากฏว่าเกิดความสูญเสีย สร้างความเศร้าสลดหดหู่ให้กับบรรดาเพื่อนฝูงแนวหลัง ที่ตั้งหน้ารอคอยการกลับมาของคนในครอบครัว ทุกคนเสียชีวิตหมด เหลือเพียงแต่ท่านเพียงคนเดียว พอกลับมาจากศึกสงคราม สิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจอย่างมากก็คือ ได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญ ต่อมาท่านลาครอบครัวเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดวิหารขาวจังหวัดสิงห์บุรี หลังจากบวชได้2 พรรษาก็ได้กราบลาพระอุปัชฌาย์ออกเดินธุดงค์ทันที ระหว่างธุดงค์ได้เรียนวิชากับทั้งครูพระและครูฆราวาสมากมาย อาทิศึกษาวิชากับหลวงพ่อนายวัดบ้านแจง หลวงพ่อเชนวัดสิงห์ อาจารย์เนาวัดเสาธงหิน ครูบาคำล่า อาจารย์ฟ้อนดีสว่าง หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อทบวัดชนแดน หลวงพ่ออดุลวัดวิหารขาว และหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เป็นต้น ป่าทุกป่าในเมืองไทยท่านได้ธุดงค์ไปเกือบหมด ครั้นพออายุได้60 ปีได้มาพักที่วัดถ้ำเขาลังไก่ ซึ่งเป็นสถานที่สัปปยะเหมาะกับการบำเพ็ญธรรม ประกอบกับอายุท่านมากแล้ว จึงอธิษฐานจิตอยู่ที่วัดถ้ำเขาลังไก่แห่งนี้ ในตอนนั้นเมื่อเสือมเหสวนขุนโจรชื่อดังรู้ข่าว จึงมาถวายตัวเป็นลูกศิษย์ แม้อายุมากถึง 94 ปีก็ยังแวะเวียนมาร่วมแสดงมุทิตาจิตสักการะหลวงปู่จักรไม่ได้ขาด ก่อนหน้านั้นช่วงที่มาอยู่ถ้ำเขาลังไก่ใหม่ๆ มีนายทุนได้มาขอให้ออกไปจากถ้ำเพราะจะขอสัมปทานระเบิดเขา ซึ่งเป็นเขาหินอ่อนทั้งเขา แต่ก็ได้ปฏิเสธไป พ.ศ. 2539 มีระเบิดมาวางรอบเขาลังไก่4 ลูก ปรากฏว่าระเบิดถูกจุดชนวนทุกลูก แต่ได้ดับก่อนที่จะระเบิดขึ้น โดยมีตำรวจมากู้ไว้ได้ทัน มีวัดปฏิบัติอยู่ภายในถ้ำ เดินจงกรมเป็นปกติวิสัย โปรดญาติโยมทุกวัน กล่าวกันว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่จักรมีพุทธคุณโดดเด่นอาทิ ตะกรุดพรหมค้ำแผ่นดิน เป็นตำราของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ที่ตกทอดมาถึงหลวงปู่จักร ปิดถ้ำประกอบพิธี โดยปลุกเสกแผ่นตะกั่วลงจาน พุทธค้ำแผ่นดิน เวลาม้วนเสกต้องตั้งนิมิตเหมือนเสกหน้าพระพรหมค้ำทั้งสี่ทวีป ตะกรุดดอกนี้ผู้ใดมีติดตัวจะรุ่งเรืองไม่ตกต่ำ จะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2553 ที่โรงพยาบาลสิงห์บุรี หลังจากนั่งสมาธิกำหนดจิตถึงประมาณตี 4 คณะศิษย์ได้นำส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการ แต่ด้วยความชราภาพทำให้คณะแพทย์ไม่สามารถยื้ออาการเอาไว้ได้ ละสังขารอย่างสงบสิริอายุ 85 ปี หลังจากข่าวแพร่สะพัดออกไป คณะสงฆ์และประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธา ทั้งในพื้นที่จังหวัดชัยนาทและจังหวัดข้างเคียง ก็ทยอยเดินทางมาลดน้ำศพกันอย่างเนืองแน่น ทำให้ศาลาการประเรียนที่ตั้งบำเพ็ญกุศลคับแคบลงไปถนัดตา ท่ามกลางความเศร้าสลดของบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ